เป็นอัตราการเติบโตที่สูงที่สุดนะครับ
อัตรา การเติบโต ก้าวกระโดดถึง 34 อันดับ
ครับมีข่าวดีของพี่น้องที่ต้องเดินทางระหว่างนนทบุรีข้ามฟากมาที่กรุงเทพมหานครนะครับโดยจะมีการเปิดใช้สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณถนนนนทบุรี 1อย่างไม่เป็นทางการในวันพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับโดยกระทรวงคมนาคมจะจัดพิธีเปิดให้ประชาชนใช้งานสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณถนนนนทบุรี 1เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่นะครับโดยมีพลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานในพิธีวันศุกร์ที่ 26 ธันวาคม 6 โมงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็จะปล่อยขบวนรถอำนวยความสะดวกอำนวยความปลอดภัยเทศกาลปีใหม่โดยจะเปิดให้บริการประชาชนตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคมเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งใหม่บริเวณถนนนนทบุรี 1 นี้นะคะมีระยะทางประมาณ 4 กิโลเมตร โดยมีจุดเริ่มต้นของแนวสะพานอยู่ที่ถนนนนทบุรี 1 ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็จะไปสิ้นสุดโครงการที่ถนนราชพฤกษ์นะคะ สร้างขึ้นเพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรของประชาชนที่เดินทางไปกับกรุงเทพนนทบุรี และยังเชื่อมโยงโครงข่ายการเดินทางในพื้นที่ตอนเหนือของกรุงเทพมหานครให้สมบูรณ์ค่ะ
บริเวณนั้นบางพื้นที่รถติดจริงๆนะครับโดยสะพานนี้จะช่วยลดการจราจรในปีหน้านะครับบนสะพานพระนั่งเกล้าเดิมที่จะมีปริมาณการจราจรกว่า 54,000 คันต่อวันก็จะลดลงนะฮะร้อยละ 13.23 สะพานพระนั่งเกล้าใหม่นะครับที่จะมีปริมาณการจราจรกว่า 139,700 คันต่อวันอันนี้ก็จะลดลงเหมือนกันนะครับร้อยละ 8.37 แล้วก็สะพานพระราม 5 ที่จะมีปริมาณการจราจรกว่า 96,000 คันต่อวันนี่ก็จะลดลงเหมือนกันนะครับร้อยละ 3.69 คาดว่าจะมีผู้ใช้สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งใหม่นะครับที่บริเวณถนนนนทบุรี 1 ในช่วงปี 58 เนี่ยมากถึงกว่า 48,000 คันต่อวันซึ่งแน่นอนนะฮะว่าจะสามารถแบ่งเบาการจราจรของทั้ง 3 สะพานได้แล้วก็จะช่วยให้ประชาชนในจังหวัดนนทบุรี 2 ฝากฝั่งตะวันออกและตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาเดินทางได้สะดวกมากขึ้นครับลดปัญหาการจราจรบนถนนรัตนาธิเบศร์ถนนงามวงวานแล้วก็ถนนติวานนท์ที่ปัจจุบันสภาพการจราจรบริเวณนั้นเนี่ยโอ้โหในช่วงเช้าช่วงเย็นนี่ติดขัดจริงๆ
ค่อนข้างแออัดนะ ค่ะ
นะครับ
คุณผู้ชมคะในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยเชื่อว่าหลายคนคงจะมีการมอบของขวัญหรือว่านำไปจับสลากก็ตามนะคะ
ครับ
ลองมาดูกันนะคะใน